ปึ๊บ
ไอ้โด
โอ้โห เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ อยู่ในช่องมันต้องลอง Channel นะครับ วันนี้จะมาทำภารกิจงัดข้อของเด็กสองคน มาดูกันว่าเด็กสองคนนี่จะงัดข้อใครจะชนะใครจะแพ้ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ เฟรมครับ สวัสดีครับ เฟิร์สครับ
นี่นะครับ ศึกศักดิ์ศรีนะครับผม อ่ะ เข้าที่ครับ เข้าที่นะ เดี๋ยวนะ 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 เข้าที่นะ พร้อมนะ หนึ่ง จับให้พร้อม เอามือจับให้พร้อม เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม ฮึบ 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 เออ นี่ เรียบร้อยครับ ยกแรกผู้ชนะครับ
Yeah!
มา เข้าที่ จับให้พร้อมครับ จับให้พร้อม ต่อไปเป็นยกที่สองนะ หนึ่ง สอง เริ่ม ฮึบ ปึ๊บ
ไอ้โด
โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนะรอบที่สองครับ
Yeah!
ให้ลองให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะ มาอีกรอบหนึ่ง มา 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 เข้าที่ หนึ่ง สอง เอ้า โอ้โห ทั้งสามรอบเลยครับ ทำให้รู้นะฮะว่าตัวใหญ่บางทีก็ไม่ได้ชนะเสมอไปครับ ชมหน้าคนแพ้นะฮะ บททำโทษก็คือ นี่ครับ ดอกอัญชันครับ อ่ะ
เอากันละ ถูได้เลยอะ
กิน โอ้โห กิน กิน
หอม
กิน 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 กิน
ดูคิ้วหลบยากอยู่
หมดยัง หมดยัง
ดูไปให้ด้วย
นี่ บททำโทษมันอ่อนไปใช่ไหม โอเคครับ
ไม่เอา
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ ได้เป็นกำลังใจให้น้องๆทำคลิปต่อไป